ตัวเทพฟุตบอลช่วงแมตช์เทพคลาสสิกขอเสนอ Ronaldo แฮตทริกชุดขาวพ่ายแมนยู สี่ ประตูต่อ สาม ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสาม เทพฟุตบอลวันนี้ขอพาทุกท่านย้อนกลับไปในปี สองพันสาม ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดที่คุณณัฐวัฒน์ชัยโยถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับได้ขอเข้ามายัง inbox ของเพจตัวเทพฟุตบอลทางเราใจดีจึงจัดให้ตามคำขอมันเป็นเกมที่แมนยูเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชันชุดขาวโดยในนัดแรกเรอัลมาดริดชนะมาถึง สาม ประตูต่อหนึ่งเริ่มเกมแมนยูได้ทักทายก่อนจากรุดฟานิตลอยกระชากหลุดมาทางขวาแล้วตัดสินใจยิงยัดที่มุมแคบจนคาซิยาสต้องออกแรงปัดออกหลังไปจากนั้นไม่นานเจ้าบ้านก็ได้เฮก่อนเมื่อ Ronaldo ได้รับบอลจากเพื่อนกลางสนามแล้วจัดการสับไกยิงวัดความคมนอกเขตโทษบอลพุ่งเข้าเสาแรกผ่านมือฟาเบียงบักเตสเข้าไปทำให้ราชันขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์มาดริดเกือบได้ประตูอีกครั้งจากจังหวะที่ซีดานต่อบอลให้ฟิโก้หน้ากรอบเขตโทษแต่ฟิโก้ยิงไม่ถนัดบอลเลยโด่งเกือบย้อยจนจะเข้าประตูไปแต่ดีที่บาสเตสยังปัดออกหลังไปได้ต่อมาแรนกิกได้ออกลีลาล็อกหลบกองหลังมาดริดแล้วสับด้วยเท้าขวาไม่ถนัดแต่บอลเฉียดเสาออกไปเพียงไม่กี่คืบเท่านั้นแมนยูยังคงบุกต่อและเป็นโซชาได้บอลหน้ากรอบก่อนจะลากจี้เข้าในกรอบเขตโทษแล้วตัดสินใจยิงเต็มข้อแต่คาซิยัสยังล้มตัวเซฟไว้ได้ เหมือนเกมบุกของแมนยูจะทำให้กองหลังราชันปั่นป่วนและเป็นจังหวะที่แรนกิกจิ้มบอลให้โซชาหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษด้านขวาก่อนจะล้มตัวกวาดบอลส่งมาให้นิสเตอร์ลอยได้ชาร์จโล่งๆเข้าไปทำให้แมนยูตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งเหมือนแมนยูยิ่งได้ใจจนคาซิยาสต้องเหนื่อยจากจังหวะยิงด้วยซ้ายของแรนกิกไปติดเซฟของคาซิยาสบอลหลุดมาเข้าทางนิสเตอร์ลอยยิงซ้ำอีกครั้งก็ยังติดเซฟของคาซิยาสอีกเป็นการโชว์การเซฟระดับโลกของผู้รักษาประตูคนนี้เลยทีเดียวในสองจังหวะนี้จบเกมครึ่งแรกทั้งคู่ยังคงเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเริ่มครึ่งหลังมาดริดโชว์การต่อบอลได้ดีจากจังหวะที่ซีดานจ่ายบอลทะลุให้กับคาร์ลอสวิ่งตัดหลังกองหลังของแมนยูก่อนจะจ่ายมาให้ Ronaldo วิ่งเข้ามาชาร์จโล่งๆทำให้มาดริดขึ้นนำแมนยูอีกครั้งสองประตูต่อหนึ่งจากนั้นแมนยูก็มาได้ประตูตีเสมอสองประตูต่อสองอีกครั้งจากจังหวะที่นิสเตอร์ลอยจ่ายให้โซชาและโซชาไหลต่อให้กับเวลอนเปิดบอลเลียดยัดเข้าไปแต่บอลไปโดนอีบันเฮกูล่ากองหลังเรอัลมาดริดที่สกัดผิดเหลี่ยมทำให้บอลเข้าประตูไปและจังหวะที่แมนยูน่าจะได้ประตูอีกครั้งหนึ่งจากจังหวะที่โซชาได้บอลหลุดมาแล้วยิงเน้นๆแต่ไปตรงตัวคาซิยาเซฟไว้ได้อย่างน่าเสียดายแมนยูยังคงบุกไม่หยุดจากจังหวะที่เวลอนได้บอลจากการโหม่งตั้งของโซชาแล้วจัดการวอลเล่เต็มข้อแต่ยังคงเป็นคาซิยาสที่ล้มตัวเซฟไว้ได้อีกครั้งหนึ่งจากนั้นเป็นจังหวะ world class อีกครั้งของ Ronaldo ที่โชว์การลากบอลจี้กองหลังแล้วโยกเข้ามาเท้าขวาก่อนตัดสินใจยิงจากหน้ากรอบเขตโทษบอลพุ่งแรงผ่านมือบักเตสเข้าไปอย่างเฉียบคมกลายเป็นการยิงแฮตทริกของเขาในเกมนี้ใส่แมนยูและทำให้เรอัลมาดริดขึ้นนำอีกครั้งเป็นสามประตูต่อสองแมนยูเกือบได้ประตูตีเสมอทันทีเมื่อนิสเตอร์ลอยได้ลองสับไกจากนอกกรอบด้านขวาบอลพุ่งหนีมือคาซิยัสไปแล้วแต่ดันไปชนเสาไกลออกไปอย่างน่าเสียดาย จากนั้น Ronaldo ได้ถูกเปลี่ยนตัวออก และเป็นจังหวะที่น่าประทับใจนั่นก็คือแฟนบอลเรอัลมาดริดและแฟนบอลแมนยูในสนามในวันนั้น ต่างลุกขึ้นปรบมือเพื่อสดุดีให้กับความสามารถอันยอดเยี่ยมของกองหน้าผู้นี้ จากนั้นแมนยูมาได้ลูกฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษ แล้วผู้ที่รับหน้าที่สังหารนั่นก็คือเดวิดเบ็คแฮมที่จัดการซัดด้วยเท้าขวาเข้าไป ชนิดที่ว่าคาซิยาสได้แต่ยืนมอง และทำให้แมนยูตีเสมอเป็น สามประตูต่อ สาม จากนั้นประตูพลิกนรกก็เกิดขึ้น เมื่อนิสเตลอยได้บอลเลี้ยงจี้มาทางซ้ายของเขตโทษ ก่อนจะยิงเพื่อให้หนีมือคาซิยาสและบอลมาโดนกองหลังเรอัลมาดริดสกัดผิดเหลี่ยม ก่อนที่เดวิดเบ็คแฮมจะมาจิ้มซ้ำเข้าไปทำให้แมนยูพลิกขึ้นนำสี่ประตูต่อ สาม เวลาที่เหลือทั้งคู่ยังคงทำอะไรกันไม่ได้ จบเกมแมนยูพลิกกลับมาเอาชนะเรอัลมาดริดได้ สี่ ประตูต่อ สาม แบบสุดมัน แต่รวมสกอร์ทั้ง สอง นัดทำให้เรอัลมาดริดเข้ารอบต่อไป แต่ไฮไลท์และความคลาสสิกในแมตช์นั้นนั่นก็คือ มันเหมือนเป็นเกมของ Ronaldo ที่เขาโชว์ลูกยิงระดับ world class ให้กับทุกคนได้เห็น และเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดอีกหนึ่งเกมของ Ronaldo ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว แม้แต่แฟนๆแมนยูยังต้องลุกมาปรบมือให้ และแม้แต่ทุกวันนี้ยังคงมีคนพูดถึงแฮตทริกของเขาในวันนั้นอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์เทพคลาสสิกที่ทางแฟนเพจได้ขอกันเข้ามา ทางเราใจดีจึงจัดให้ตามคำขออีกเช่นเคย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเราจนจบในวันนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ